มาถึงคำทำนายดวงชะตาการเงินในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีของชาวราศีสิงห์กันแล้ว จะได้ไพ่อะไรมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ Page of Pentacles ไพ่ใบที่สองนะคะ คุณได้ Two of Swords ไพ่ใบที่สามนะคะ คุณได้ Three of Pentacles ส่วนไพ่ใบที่สี่นะคะ คุณได้ Nine of Swords พื้นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ คุณได้ไพ่มหาเหล็กเหรียญ หาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นเดียวกันค่ะ รสนิยมดีชอบใช้ของดี ซึ่งโดยส่วนมากจะเป็นของที่มีราคาสูงเสียด้วย การแต่งกายเนี้ยบตามรสนิยมเลยค่ะ นิสัยคล้ายเศรษฐีใหม่ หรือวัยรุ่นเพิ่งสร้างตัวได้ อยากรวยมีเงินล้านมีบ้านหรูหลังใหญ่มีรถสปอร์ตขับ อยากมีหน้ามีตาในสังคม อยากสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเอง มีความทะเยอทะยานมากๆเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์คุณได้ไพ่สองดาบ เพราะความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีในอะไรหลายๆอย่าง ทำให้คุณมองไม่เห็นถึงความเป็นจริงนะคะ ปกติรายรับค่าใช้จ่ายเงินลงทุนและการเก็บออมควรต้องเป็นอะไรที่ balance กัน แต่ด้วยพื้นฐานดวงชะตาที่ทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้คุณมองไม่เห็นการจัดการและการวางแผนการเงินที่ดี กลายเป็นตอนนี้เกิดความไม่สมดุลขึ้น นำเงินลงทุนมาเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อเสริมสร้างสถานะของตัวเอง ส่วนเงินออมเป็นเรื่องของอนาคตที่ปล่อยทิ้งไปก่อนค่อยมาว่ากันทีหลัง ใช้จ่ายเกินตัวเกินสถานะของตนเอง หรือลงทุนไปกับอะไรที่ไม่เหมาะกับตัวเองซึ่งเรื่องราวในอดีตนะคะ ส่งผลทำให้ปัจจุบันคุณได้ไพ่สามเหรียญ จากการใช้จ่ายและลงทุนไปกับอะไรก็ตาม วันนี้มันส่งผลทำให้ไม่ว่าใครมองเข้ามา เขาก็พอจะเดาได้แล้วค่ะว่าคุณมีเงิน คุณเป็นคนรวย แต่อย่าลืมนะคะว่าการได้มาซึ่งการยอมรับว่าเป็นคนมีฐานะของคุณ มาจากการสร้างภาพลักษณ์ว่าฉันสร้างได้ซื้อได้ ซึ่งตามจริงแล้วมันอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการโดยแท้จริงก็ได้นะคะมาที่ไพ่ของอนาคตนะคะ คุณได้ไพ่เก้าดาบ คุณยังคงให้ความสำคัญกับวัตถุและสิ่งของรอบกาย ชีวิตที่สุขสบาย ความหรูหราฟู่ฟ้าในวันนี้ ไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตีถึงความมั่นคงทางการเงินของคุณเลย เงินของคุณจะหมดลงเรื่อยๆ และมีภาระค่าใช้จ่ายมากมายที่เกิดจากการหมุนเงินไม่ทัน หรือการตัดสินใจลงทุนที่ผิดพลาดจะทำให้คนตกอยู่ในที่นั่งลำบาก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมีความเครียดเกิดขึ้นเนื่องด้วยสภาพสังคมเป็นตัวกดดันให้คุณต้องพยายามทำตัวเองให้เป็นคนที่ดีพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว ชาวราศีสิงห์ที่ได้รับชมคำทำนายนี้และเชื่อในสิ่งที่จักรวาลต้องการบอก คุณอาจต้องรีบแก้อุปนิสัยการใช้จ่ายเงินของตัวเองแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น และต้องมีการวางแผนเก็บออมสำหรับอนาคต วันนี้คุณอาจทำงานหาเงินได้มากมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำงานไปได้ตลอดทั้งชีวิตนะคะ การเจ็บไข้ไม่สบาย สภาวะเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยลงทุกวันทุกวัน ไหนจะภาวะสงคราม มีแต่ความไม่แน่นอนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลดการใช้จ่ายของตัวเอง แล้วเริ่มเก็บออมเสียตั้งแต่ตอนนี้ ถ้ามีหนี้ให้นำเงินไปใช้หนี้ให้หมด ลดการปรนเปรอตัวเองลงมาสักระยะ และขอให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดที่จะพยายามเข้าสังคมด้วยความเป็นอยู่ที่ดีเลิศ เป็นพยายามเข้าสังคมด้วยความสามารถในการทำงาน การใช้ชีวิตการเป็นคนมีความรู้ แบบนี้จะเป็นอะไรที่ยั่งยืนมากกว่านะคะ รวยไม่รวยมันไม่ได้วัดกันที่เงินในกระเป๋านะคะ ว่าใครมีมากกว่ากัน บางทีมันอยู่ที่ความพอใจและการบริหารจัดการเงินที่ดี ถ้าคุณพอใจและสามารถบริหารจัดการเงินได้ดี ความรวยก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และแน่นอนว่ามันยั่งยืนกว่าการพยายามอัปเกรดตัวเองด้วยข้าวของต่างๆที่สังคมเป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนี้มีฐานะนะคะ